สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะพามาทำบ่อพลาสติกนะคะ ไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรนะ เพื่อความสวยงามนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็ขุดบ่อนะคะ แล้วก็เตรียมบ่อแบบนี้นะคะ ที่เห็นตะกี้นี้ที่วางอยู่นะคะ ก็จะเป็นพลาสติกนะคะ ที่เราสั่งมานะคะ ประมาณ6คูณ8เมตรนะคะ แล้วก็เตรียมบ่อไว้แบบนี้นะคะ ขูดรอบๆนะคะ ที่เป็นช่องแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่ไอ้ตัวพลาสติกนะคะ แล้วก็จะขุดประมาณนี้นะคะ ขุดรอบๆ แล้วก็เตรียมสระเตรียมอะไรให้เรียบร้อย ข้างในสระนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ ว่าไม่มีอะไรมาทิ่มแทงตัวพลาสติกเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะคะ ที่เราสั่งมา6คูณ8เนาะ ต่อไปก็จะแกะนะคะ แกะพลาสติกออกมานะคะ
Question is, there are six and
พลาสติกก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็หนาเลยทีเดียวนะคะ สั่งมาจากปากช่องนะคะ
So that we find out.
หลังจากนั้นนะคะ เราก็ช่วยกันนะคะ เอาพลาสติกนะคะ ลงไปปูแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูความเรียบร้อยนะคะ รอบๆ แล้วก็ดึงให้มันพอดีนะคะ ดึงให้มันพอดีดูรอบๆว่ามันพอดีไหมนะคะ แล้วก็เช็คดู พอเราเช็คเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาดินนะคะ เอาดินไปถมๆนะคะ ไว้ยังไม่ต้องหมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำใส่ลงไปนะคะ ใครบ้านใครน้ำแรงนะคะ ก็จะใช้เวลาไม่เยอะเนาะ แต่ว่า เนี้ยก็คือเกือบเกือบเต็มแล้วนะคะ ก็ไปเช็คดูนะคะ ว่ามันมีก้อนหินอะไร หรือว่ามีอะไรที่สามารถที่จะทิ่มไอ้ตัวพลาสติกเราได้ไหมคะ นี้ผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะ เราก็มาเช็คดูเนาะ โอเค ในระหว่างที่เราเช็คนะคะ เราก็ลงไปดูนะคะ ว่ามีก้อนหินก้อนอะไรที่มันจะทิ่มไอ้ตัวพลาสติกเราหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ก็คือตัวที่เราถมนะคะ ดินบริเวณรอบๆนะคะ ขอบพลาสติกนะคะ เพื่อจะไม่ให้ตัวพลาสติกนะคะ
Cool.
ขยับเขยื้อนไปตรงไหนนะคะ แล้วก็เอาดินปิดรอบๆนะคะ ชายตัวพลาสติกนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นอะไรพุ่งๆไหมคะพุ่งๆมาก็คือตัวโซลาร์เซลล์นะคะ ถ้าเผื่อเดี๋ยวจะทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นะคะ ค่อยเอาพันธุ์ปลาพันธุ์อะไรมาใส่นะคะ แล้วตัวโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะคะ เหมือนน้ำพุเนี่ย เขาก็จะเหมือนกับทำให้เหมือนออกซิเจนนะคะ ถ้ามีปลามีอะไรอยู่ในนี้เขาก็จะทำออกซิเจน แต่ว่าเดี๋ยวจะสั่งพวกแหนพวก พืชน้ำอะไรอย่างเงี้ยมาลอยไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่2นะคะ น้ำเขาก็จะดูดีขึ้นเลยทีเดียวแหละ ส่วนตัวน้ำพุนะคะ เจอแสงแดด เจออะไรเงี้ย เขาก็พุ่งค่อนข้างที่จะสูงกว่าวันแรกนะคะ เรามาดูวันที่3นะคะ วันที่3เห็นไหมคะ น้ำพุมาอีกแล้วค่ะ น้ำพุสั่งมาเพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะ ช่วยกันผลิตออกซิเจนนะคะ ก่อนที่เราจะปลาลงมานะคะ ก่อนที่จะสั่งปลามาแล้วก็เต็มพร้อมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามนะคะ วันนี้บรรยากาศท้องฟ้า เรามาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซน เห็นบ่อตรงนั้นไหมคะ เดี๋ยวจะทำบ่อเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ แต่ว่าบ่อตัวนั้นจะใหญ่กว่าตัวนี้ ตัวนี้ใช้งบประมาณ 2,500 นะคะ ประมาณ 2,400 2,500 6 คูณ 8 นะคะ พลาสติกนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ทำเป็นไอเดียได้นะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ